ส่งดอกไม้ดอกดาวเรืองอะค่ะ แต่จะส่งไปประมาณ1,000 กว่าดอก
ไปส่งที่ไหน
ส่งที่ปากคลองตลาดค่ะ
ไอเราไปส่งที่สถานี
ส่งที่สถานีรถไฟพัทลุงค่ะ มันผิดเวลาตรงที่ว่าเขา ดอกไม้เสียหมด ลังก็พังไปหนึ่งลูก แล้วก็ดอกไม้เสียข้างในหมดเลย แล้วเขาน้องก็ที่ร้านนุกก็บอกว่าเขามารับของก็บ่าย 2แล้ว ปกติถ้าว่ารถไฟตรงเวลาจะถึงประมาณ9 โมงเช้า
อืม
9 โมงเช้าดอกไม้จะไม่เสีย ดอกไม้จะไม่ช้ำ แต่ไปรับบ่าย 2ดอกไม้เนี่ยที่ว่าน้ำแข็งมันระเหย มันจะมีความเป็นไอน้ำขึ้นมา มันจะทำให้ดอกไม้มันร้อนมันชื้นเราอยู่ในถุง
อืมอืม
แล้วมันจะดำหมดเลยพอดำหมดเลยน้องก็ใช้ไม่ได้เลยดอกไม้ แล้วน้องก็แคปรูปแล้วก็ส่งมาพี่ดอกไม้ใช้ไม่ได้เลยนะ ดอกไม้เสียหมด
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เราไปร้องไหมมาเนี่ย
ก็ปีกว่าแล้วค่ะ 12 สิงหา62 12 สิงหา63แล้วก็เนี่ยผ่านมาอีกกี่วัน
อืมยังไม่มีคำตอบ
ยังไม่มีคำตอบบ่ายเบี่ยงมาตลอดบอกว่ากำลังทำเรื่องให้ทำเรื่องให้ล่าสุดนี่คือบ่ายเบี่ยงไปเลย
แล้วสุดท้ายเนี่ยเราไปทวงถามหรือว่าโทรถามเขาว่าไงครับ
โทรถามตลอด ก็ถามเขาอยู่ตลอดว่า เรื่องไปถึงไหนแล้วคะ ทำไมเรื่องเงียบจัง
เราได้รับความเสียหายเราได้รับผลกระทบเพราะว่าสินค้าเราไม่ถึงลูกค้า ในเวลาที่กำหนด
ใช่ค่ะดอกไม้เสียหมด
เราอยากเรียกร้องตรงนี้ยังไง
ก็อยากที่เรียกร้องไม่ใช่ว่าอยากเรียกร้องอะไร อยากให้ทางสถานีรถไฟอะไรแบบนี้เขารับผิดชอบบ้าง ไม่ใช่ว่าเห็นแค่ว่าเงินไม่กี่บาท2 บาท 3 บาท 1,000 2,000ก็ไม่รับผิดชอบ แต่ส่วนตรงนี้เราหามา บางคนก็ต้องเข้าใจด้วยว่า การหมุนเวียนการซื้อของเราต้องบางทีเราต้องไปยืมเงินคนอื่นมาซื้อ ไม่ใช่ต้องเอาเงินแต่ของเราอย่างเดียว แล้วเราก็เป็นครั้งแรกที่ส่งดอกไม้กับรถไฟ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ส่งไปที่กรุงเทพ ส่งกับลังดอกไม้สำหรับส่งดอกไม้โดยเฉพาะ พังหมดเลยพี่ ไม่มีอะไรเหลือ เป็นปีแล้ว
ใต้ปรับใช่ไหม
บินที่หนุกส่งไปค่ะหนุกจะมีไปครบหมดเลย เวลาถึงที่9 นาฬิกาดังนั้นมันจะเสียเวลาค่ะ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุมา1 ปีเนี่ยพยายาม
ไปค่ะ
คุยพยายามติดต่อเขาก็ไม่
ค่ะ ค่ะ
รับผิดชอบอะไร
ค่ะเมื่อวานก็คุยไปก็เนี่ยต้องไล่ไปก็ไม่ตอบโทรไล่ก็ไม่รับโทรสายตรงก็ไม่รับ